¿Qué onda, muchacho? Arriba las manos, gabacho, moreno.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวนะคะ สิ่งที่คิดว่ามันเป็น favorite แล้วคิดว่าทุกคนมานะคะ ควรซื้อสำหรับคนที่ชอบกินชีสกับไก่นะคะ ก็ลอสันนะคะ จะมีเหมือนนักเก็ตมีหลายรสเลย แต่ว่าที่ชอบแล้วก็แนะนำก็คือเป็นรสชีสฮอกไกโดนะคะ คืออร่อยมากนี่นะคะ หน้าตาแล้วเขาก็จะมีไม้จิ้มฟันมาด้วยให้เราจิ้มนักเก็ตกินนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เราแบบไม่เลอะเทอะไม่เลอะมือเปื้อนเปื้อนเนาะมาชิมกันเลยนะคะ นี่นะคะ ข้างในเป็นแบบนี้มีทั้งหมด
1 2 3 4 5 6 ชิ้น
230 เยนไปตำควรไปตำกินอร่อยมาก216 เยนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้
เบคอนดูอะ อร่อยมาก ไม่เคยทานข้าวได้เลยทุกคน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อร่อยมาก มีต่อ มันเป็นเค้กโรอะ เค้กโรอะ
เค้กโรล
นะคะ แบรนด์อุจิคาเฟ่นะ เดี๋ยวมากินพร้อมๆกันนะคะ คือ เคยกินแต่เป็นรสแบบนามะครีมแบบครีมสดอะนะคะ แบบนี้ยังไม่เคยลอง เดี๋ยวเรามาลองกัน ไม่ได้กินอะไรเลยช้อนค่ะ เราจะมารีวิวของกินลอสัน อ๋อ มันเป็นนี่ไง เห็นปะ มันเป็นพีช มันเหมือนแจมพีชอยู่ตรงกลาง แล้วมันก็มี นามะคัสตาร์ดนะคะ ครีมสดผสมคัสตาร์ด แล้วก็มีขนมปังเนาะ หอมชีสละแก หอมแบบเต็มๆเลยชีส เอ้ย ไม่ใช่หอมชีส หอมพีช เออ หอมพีชอยู่นะ คัสตาร์ดก็ปกติทั่วไป ไม่หวานมาก อุ้ยแต่พอกินคัสตาร์ดขนมปังใช่ปะ ก็ธรรมดา พอไปโดนลาวาที่มันเป็นพีชข้างในอ่ะ เฮ้ยมันตัดเลี่ยนได้โอเคมากเลยอ่ะ
ว้าว
อร่อยอีกแล้วกู เบรกแตกอีกแล้ว นี่จะมีอันไหนที่มันไม่อร่อยบ้างไหมวะ ขนม หวานของญี่ปุ่น
นัว นัวมากจ้า
ชีส ไอพีตรงกลาง มีต่อ ใครขับถ่ายไม่ดีคะ นี่โยเกิร์ตยี่ห้อเมจิ ชิมกัน โยเกิร์ตแบบกลิ่นโยเกิร์ตเลย มันต้องอร่อย ไม่โอเค นี่จะมีอันไหนที่มันไม่อร่อยบ้างไหมวะขนม หวานของญี่ปุ่น ไม่โอเค มันเป็นแบบเนื้อโยเกิร์ตเป็นแบบเนี้ยทุกคนเห็นป่ะ เห็นป่ะ ไม่มีน้ำด้วยนะ เทแบบนี้ได้เลยอะ เทแบบนี้ได้ เอ้ยมันมีน้ำหยดนิดๆเว้ย แต่เทเราไม่หก เนื้อมันข้นแบบ ข้นปากเลยอะ มันข้นมากอะ หาความอร่อยไม่เจอ มีต่อ เฮ้ย อันนี้คือของยาคู ไม่รู้จะอร่อยอีกไหม แต่ทำใจเลย เนื้อก็ข้นปากเลยอะ เห็นปะ ไม่กอด กระเด็นติดกล้อง เนื้อเป็นเนื้อแบบเนี้ยคงปักเลย เนื้อโยเกิร์ตญี่ปุ่น เหมือนอารมณ์แบบบัลแกเรียของไทยอะ แต่ว่าข้นปากเลยอะ ตำ เดี๋ยวเอารูปขึ้นไว้ให้นะคะ เนี่ยยี่ห้อเนี้ย มันจะเขียนว่ายาคู ข้างบน อร่อยมาก เฮ้ยโอเคมาก พรุ่งนี้ก็คงแบบไปกันให้มันไปเลยอะ หมดแล้วหมดเกลี้ยงเลยทุกคน <laughs> อร่อย ผ่านยี่ห้อยาคูอร่อยทุกยี่ห้อทุกอย่างจริงๆมีต่อ ทีนี้มันจะมีพุดดิ้งนมสด1อันนะคะ กับ ลาเซริไม่กล้ากินเลยเมื่อกี้สีแดงอันเมื่อกี้เนี้ยมันไม่อร่อยอ่ะฉลากยี่ห้อเนี้ยไม่อร่อยเลยแต่นมมันอร่อยนะ อันนี้ก็ไม่ใช่อาวันหรอกแต่ว่าสีแดงเหมือนกันอีก มาดูกัน เนื้อคนตักอีกแล้วจ้ะทุกคน มีน้ำนิดนึง นี่มีละ ยังไม่ได้เอาช้อนจ้วงนะคะ เห็นป่ะทุกคน เห็นป่ะ มา ไม่ผ่าน ดีนะซื้อแบบอันเล็กๆมา เคยเห็นที่มันอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วมันขายอันใหญ่ๆด้วยอะ นี่ไม่ซื้อ อารมณ์เหมือนยาฉีดแมลงอะชิลทอกอะ ผสมกับกินเนี่ยเราก็กิน กากบาทนะสีแดงมันไม่ work เลยว่ะ ไม่ work เลย มีต่อ ลืมให้ดูฉลาก ยี่ห้อโอไฮโอนะทุกคนเห็นปะเห็นว่าโอไฮโอ นำมาดูกันว่า มันจะอร่อย จะเละหรือจะอร่อยหรือจะไม่อร่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดู นะเนื้อ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันก็ไม่ได้แบบเหลวทีเดียวเว้ย คิดว่ามันเป็นโยเกิร์ตแต่จริงๆมันคือพุดดิ้งนมสดนะทุกคน เนื้อนะ ตักเลยนะ พุดดิ้งนมก็คือนมแบบนมหอมนมแบบละมุนละมุนเลยอ่ะ ได้อยู่นะ อร่อยเว้ย <coughs> ผ่าน อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปว่ามีอะไรผ่านมั่ง วิไก่นะคะ ไก่นักเก็ตชีสฮอกไกโดเนาะ แล้วก็ โยเกิร์ตยาคู แล้วก็ขนมปังโรนะคะ ที่เป็นไส้คัสตาร์ด สด แล้วก็มีเหมือนเป็นแยมพีชอยู่ข้างใน อันนี้ให้ผ่าน ส่วนไม่ผ่านก็คือนั่นแหละโยเกิร์ตสีแดง2อันเนาะ แบบไม่ได้เลยรสชาติคือ ฉันไม่สามารถแดกลงไปได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นราคาไว้ให้นะคะ ว่ากี่บาทกี่บาทกี่บาท อันเนี้ยแพงสุด อันนี้แหละแพงสุด ตก 220 เยนนะคะ อันละ 220 เยน แล้วก็ยาคูเนี่ย อันละ 108 เยน แล้วก็ฮอกไกโดชีสเนี่ย 216 เยน 6 ชิ้น โคตรอร่อย หอมชีสแบบถึงพริกถึงขิง แล้วก็มีอันเนี้ยที่เป็นนมสดอะโอไฮโอเนาะ อันนี้ 157 เยน มี2อันนั้นอะที่สูญเสียไปก็คืออันละ 143 อันแรกเลยนะคะ แล้วอันที่2ก็อันละ 119 ไม่ย่อย อย่าไปซื้อนะ อ๋อ ลากันไปก่อนละค่ะ เท่านี้ค่ะคุณผู้ชม บ๊ายบาย